นอกจากจะมีธรรมเนียมสงฆ์แบบพุทธไทยที่เชื่อว่าสามารถสวดส่งดวงวิญญาณให้กลับสู่สวรรค์ได้แล้วเนี่ยยังมีธรรมเนียมโบราณอีกธรรมเนียมหนึ่งที่เป็นที่นิยมในหมู่ราชสำนักไทยนั่นก็คือกงเต็กหลวง
กงเต็กหลวงได้รับอิทธิพลมาจากพิธีกงเต็กของชาวจีน เริ่มในยุครัชกาลที่ 4 ตอนที่รัชกาลที่ 4 จัดงานพระบรมศพให้กับในหลวงรัชกาลที่ 3 พระองค์ท่านเนี่ย ระลึกขึ้นมาได้ว่ารัชกาลที่ 3 โปรดอะไรที่เป็นศิลปะวัฒนธรรมแบบจีนๆ จึงทำพิธีกงเต็กหลวงขึ้นเป็นครั้งแรก และในเวลาต่อมาสมาชิกในพระราชวงศ์จักรี จะสืบสายพระโลหิตมาจากสมเด็จพระปิยมาวดีศรีพัชรินทรมาตา ซึ่งเป็นลูกสาวของหลวงอาสาสำแดงที่มีเชื้อจีนทำให้สมาชิกพระราชวงศ์เนี่ยจะมีเชื้อจีนกันเป็นจำนวนมาก เมื่อพระองค์ใดสวรรคตสิ้นพระชนม์ก็มีการทำกงเต็กหลวง โดยกงเต็กหลวงเนี่ยมีขั้นตอนรายละเอียดหลายขั้นตอน หลักๆคือ การอัญเชิญดวงพระวิญญาณไปสถิตในโคม ที่โคมเนี่ยจะมีการ ผูกเสื้อหรือฉลองพระองค์ของพระมหากษัตริย์หรือเจ้านายเอาไว้ให้เป็นเหมือนตัวแทนพระองค์นั่นเอง และจะมีการอัญเชิญฉลองพระองค์เนี้ย ข้ามสะพานแห่งสงสารวัฏไปสู่แดนสุขาวดีตามความเชื่อของศาสนาพุทธนิกายมหายาน ซึ่งอยู่ในวัฒนธรรมของชาวจีน
พักจากเรื่องประวัติศาสตร์มาฟังเรื่องของวัตถุมงคลเหรียญพระธาตุพนมพญาศรีสัตนาคราชรุ่นมหาบารมีมหาเศรษฐีวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร
ได้มีการนำเอกลักษณ์สำคัญของมหามงคลทั้ง3อย่างมารวมกันไว้ได้แก่ 1. พระธาตุพนม 2. พญาสัตตนาคา 3. พญาศรีสัตตนาคราช โดยท่านจะอยู่ในลักษณะพันกายไว้รอบองค์ ใจกลางจะเป็นดวงดาวราชาโชค จึงได้นำมาประทับไว้ที่ด้านหลังเหรียญ ประหนึ่งว่าทุกคนจะได้มีดวงดาวตำแหน่งราชาโชคแนบชิดติดกายตลอดเวลา นอกจากนี้ยังได้ปลุกเสกรวมกว่า 4 วาระ วาระที่ 1 โดยพระราชสิทธิวิมลหรือหลวงปู่เจ้าคุณถนอม และคณะสงฆ์วัดสุทัศน์เทพวราราม วาระที่ 2 พิธีบวงสรวงเทวาภิเษกอัญเชิญบารมีองค์พญาศรีสัตตนาคราช ณ ลานพญาศรีสัตตนาคราช วาระที่ 3 พิธีมหาพุทธาภิเษก ณ วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร และวาระที่ 4 หลวงปู่ศิลาสิริจันโทได้ปลุกเสกเดี่ยวเป็นกรณีพิเศษ
สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการบูชาเหรียญพระธาตุพนมพญาศรีสัตนาคราชรุ่นมหาบารมีมหาเศรษฐีสามารถติดต่อขอบูชาได้ที่ LINE @s7789